ทุ่งเหมือนแบบปลาเดี๋ยวไม่ทูน เพราะว่าเทนเมนมันตอบโกหกคน มึงลอกบนแนวเด็กบ่ลอกคือกันมาบนก็ดีอยู่ เอาให้
หลามไก่นะครับ จากบั้งไม้เฮี้ย โดยเชฟผู้บ่าวค้างบ้านนะครับ ดูนะครับ ดูครับ ครับ ไม่สุกนะครับ ต้องเอายัดเข้าไปแล้วก็ไปหลามต่อนะ <laughs> ยอดครับ สุดยอดครับ ยังไม่หมดนะครับ
นี่ครับผม ไก่ตัวนึงก็จะประมาณนี้นะครับ หมดแล้วนะจ๊ะทุกคน หมดแล้วครับ
สุดยอดครับ สุดยอด
ของแท้ครับ ของแท้